ค่ะท่านนายกสมาคมชมรมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันธนานาถสุภกิจก็ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้จากสมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์โดยนายแพทย์เชิดเกียรติแสนธรรมนะคะขอบคุณมากค่ะพิธีกรในงานคืนนี้ถือว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับดิฉันนะคะแล้วก็จะเข้ารายการเลยนะคะก่อนที่จะเข้าสู่รายการขอแจ้งถึงพิธีการ พิธีถวายพระพรสักนิดหนึ่งนะคะว่าปีนี้เราจะมีพิธีอะไรบ้างนะคะ สำหรับในปีนี้นั้น เราได้ <coughs> ท่านรองกงสุลใหญ่ คุณทักนาวดีกัลยาณมิตรเป็นผู้นำเปิดกรวยธูปเทียนแพนะคะสำหรับผู้ที่ จะร้องเพลงชาติอเมริกันคือคุณซากุระมาลากรองเพลงชาติไทยคุณพรหรือคุณสพงษ์วรรณประดิษฐ์และคุณสุดาวิริยาค่ะ ก็จะเริ่มพิธีเลยนะคะ ก่อนอื่นขอเบิกตัวคณะกรรมการฝ่ายพิธีการ ในช่วงถวายพระพรก่อนเลยค่ะ คุณมาโนชพุทธวรรณเพ็ญ คุณเข็มปัดแสงเงิน คุณอิติออิติกรนะคะอิติโคต คุณสุรุจีบุญพิทักษ์ คุณวนิดาเมฆอรุณกมลคุณเกษรินศิวะมุทิตา คุณสกุระมารากรอง คุณอิสรพงษ์วรรณประดิษฐ์ และคุณสุชดาวิรยาค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีรายนามต่อไปนี้นะคะ เข้าร่วมในพิธีถวายพระพรค่ะคุณสุจิตราสุรพิบูลชัยท่านประธานกรรมการอำนวยการสมาคมและอดีตนายกสมาคมไทยประจำปีพุทธศักราช หนึ่งเก้าเก้าสี่และหนึ่งเก้าเก้าห้าค่ะคุณเวชสิทธิ์เนตรกัลยามิตรรองประธานกรรมการอำนวยการคุณมาโนชพุทธวรรณเพ็ญรองประธานกรรมการอำนวยการคุณภักศรีชุมสายเลขานุการ เลขานุการกรรมการอำนวยการและอดีตนายกสมาคมไทยปีพุทธศักราช สอง คริสตศักราช สองพันหก และ สองพันเจ็ด นะคะคุณสำเริงปฏิกวงศ์เหรัญญิกกรรมการอำนวยการคุณอเนกวรรณประดิษฐ์กรรมการอำนวยการคุณจำนงลิมปิเจริญกรรมการอำนวยการ นายแพทย์พนมพึ่งเชิดชู อดีตนายกสมาคมไทย ปี หนึ่งเก้าแปดหกถึงเก้าแปดเจ็ด และที่ปรึกษาสมาคม คุณนันทาบูรณาการ อดีตนายกสมาคมไทยปี สองศูนย์ศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์ห้า และที่ปรึกษาสมาคมไทย คุณวรภาคงศรี อดีตนายกสมาคมไทยปี สองศูนย์ศูนย์แปด ถึง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง และที่ปรึกษาสมาคมไทย คุณประสิทธิ์กอบสมบัติที่ปรึกษาสมาคม อาจารย์ดรพงศักดิ์ ลิ่มทองวิวัฒน์ รักษาการสิทธิอภิบาลเซนต์พอลไทยเชิร์ช รองศาสตราจารย์นายแพทย์คริสมาลัยศรี นายกสมาคมแพทย์ไทยสหรัฐอเมริกา คุณอรชรแน่นหนา นายกสมาคมพยาบาลไทยแห่งรัฐอิลลินอยส์และที่ปรึกษาสมาคม คุณวรรณดีเลิศบุรพา นายกสมาคมสื่อมวลชน คุณไพโรจน์วงศ์สว่างสิริ ประธานชมรมไทยฟ้าและที่ปรึกษาสมาคม คุณสมศักดิ์ตันติพัฒนานันท์ นายกสมาคมชาวเหนือและที่ปรึกษาสมาคมไทย คุณผิวพรรณชัยอาจ นายกสมาคมปักใต้ และที่ปรึกษาสมาคมไทย คุณอลงกตวงแก่นคำ นายกสมาคมอีสานและที่ปรึกษาสมาคมไทย คุณประเวศสุวรรณอัมภัย ประธานชมรมกอล์ฟและที่ปรึกษาสมาคมไทย คุณแนนซี่สุวรรณมณี President of Thai American Real Estate Association of Illinois คุณปราณีชินนิมิตร รองประธานโครงการไทยอิลลินอยส์โปรเจกต์ คุณครูจุฑารัตน์สันทรานันท์ ประธานศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐอิลลินอยส์ คุณนิวัฒน์เบิกบานรองนายกสมาคม คุณอนุวัฒน์เกษตรพัฒน์รองนายกสมาคม คุณทิปปี้ลีรองนายกสมาคม คุณแสงจันทร์สุพรรณวงศ์รองนายกสมาคม คุณอิสรพงษ์ปณประดิษฐ์รองนายกสมาคม คุณวิชาฐานวิยพันธ์รองนายกสมาคม คุณกัญญาวงศ์สวัสดิ์รองนายกสมาคม คุณประทินรัตนสุวรรณเหรัญยิก คุณอติอรพุทธิโพธเลขานุการ คุณเกษรินศิวมุทิตาเลขานุการ คุณวนิดาเมฆอรุณกมลเลขานุการ นายแพทย์วิพิตเจียมมงคลทิพย์อดีตนายกสมาคมไทยปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คุณสมศักดิ์เสรีรักษ์อดีตนายกสมาคมไทยปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ คุณวิรัชสุทธิรัตพันธ์อดีตนายกสมาคมไทยปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง คุณประสิทธิ์ คุณประเสริฐวัฒนวิกันอดีตนายกสมาคมไทยปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถึง หนึ่งเก้าแปดสาม นายแพทย์นภเรศเทพชาตรีอดีตนายกสมาคมไทยปี หนึ่งเก้าแปดสี่ และปีแปดห้า คุณจิรศักดิ์เอื้อสิริวัลอดีตนายกสมาคมไทยปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คุณจันทิมาศรีอรุณอดีตนายกสมาคมไทยปี สองพัน ถึง สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นายกสมาคมไลออนมิดเวสต์ คุณเล็กศรีกรชีพเหรัญยิก คุณบุษราเทพชาตรีประธานโครงการอินโนพรอเจกต์และผู้อำนวยการนาฏศิลป์วัดธรรมราม และคุณอภิญญาจอร์แดนรองนายกสมาคมไทยเมืองมิลวอกกี้ คุณอรทิพย์แสงคำภริยานายกสมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์ นายแพทย์เชิดเกียรติแสงคำนายกสมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์ และกราบเรียนเชิญท่านรองกงสุลใหญ่ นคร CHICAGO คุณคัคนาวดีกัลยาณมิตรค่ะ
Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave?
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสามัค คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาลี เพื่อเลิกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
กราบเรียนเชิญท่านรองกงสุลใหญ่แห่งมหานคร CHICAGO คุณคคนาวดีกัลยาณมิตร เปิดกรวยธูปเทียนแพค่ะ เรียนเชิญคุณอรทิพย์แสงคำ ภริยานายกสมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์ ถวายพวงมาลัยค่ะ เรียนเชิญท่านรองกงสุลใหญ่แห่งมหานคร CHICAGO คุณคคนาวดีกัลยาณมิตร อ่านถวายสดุดีค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า นางคัตนาวดีกัลยาณมิตร รองกงสุลใหญ่ณนคร CHICAGO ในนามของข้าราชการและครอบครัวที่ประจำการณนคร CHICAGO และประชาชนไทยทุกหมู่เหล่าในนคร CHICAGO และเมืองต่างๆในเขตกงสุล เขตมิดเวสต์ ประเทศสหรัฐอเมริกา รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จะทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบเจ็ด พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ จึงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในโอกาสมหามงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนปลื้มปิติโสมนัสอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ตลอดระยะเวลาที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงเจริญสิริราชสมบัติมากว่า หกสิบสี่ ปี จนได้พระนามว่า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลก ได้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์ของประชาราษฎร์และประเทศชาติอย่างแท้จริง ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ ไม่ทรงเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ล้วนเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรชาวไทยทั้งสิ้น ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของประชาชน ทรงสนับสนุนการแก้ปัญหาความยากจน ทรงสร้างแหล่งน้ำ ทรงสร้างผืนดินทำกิน ทรงสอนให้ประชาชนรู้จักการพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันได้กลายเป็นแบบอย่างของการพัฒนาประเทศสำหรับนานาประเทศในทุกวันนี้ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยเดชะอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ตลอดจนอำนาจแห่งคุณพระสยามเทวาธิราช โปรดดลบันดาล อภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญ เป็นดวงประทีป ปกเกล้า คุ้มเกศ เหล่าประสบนิกรไทย ตลอดนานเท่านาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เรียนเชิญนายแพทย์เชิดเกียรติแสงคำอ่านถวายสดุดี
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายแพทย์เชิดเกียรติแสงคำ และคณะสมาคมไทย นคร CHICAGO รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ในนามปวงชนชาวไทย ผู้อาศัยอยู่ต่างประเทศ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม จากการทรงงานอย่างขยันขันแข็ง แสดงให้เห็นถึงพระขัตติยมานะ พระวิริยะอุตสาหะ ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อราษฎรอย่างหาที่สุดมิได้นั้น เป็นที่ตระหนักและซาบซึ้งในหมู่มวลพสกนิกรว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ทรงตรากตรำพระวรกายเพื่อปวงชนโดยแท้ จึงขอประกาศราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติเนื่องในมหามงคลสมัย เจริญพระชนมายุครบ แปดสิบเจ็ด พรรษา แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เฉลิมพระชนดวงใจไทยชัยโยฤกษ์ ของไทยเบิกบานหทัยในทุกขน พระบุญญาพระบารมีพระภูมิพล เกริกสกลคู่แผ่นดินปิ่นโยไทย ทะทรงมีพระเมตตาหาใดเปรียบ สร้างระเบียบเชิดชูชาติชาติไสว อิสริยยศ King of King ขจรไกล งามวิไลราชกิจพิษอัศจรรย์ ขอพรชัยพระไตรรัตน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สำฤทธิ์ราชประสงค์ทรงเสกสรร จตุรพิธพรประเสริฐเลิศอนันต์ นิจนิรันดร์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสมาคมไทยนคร CHICAGO รัฐอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกา
กราบเรียนเชิญท่านรองกงสุลใหญ่ คุณคัคนาวดีกัลยาณมิตร กล่าวนำเชิญชวนดื่มถวายพระพรค่ะ
ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ ซึ่งเป็นวันซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดิฉันในนามของกงสุลใหญ่ณนคร CHICAGO และปวงชนชาวไทยณนคร CHICAGO และในรัฐเขตใกล้เคียง ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการร่วมกันดื่มถวายพระพรและกล่าวทรงพระเจริญพร้อมกันสามครั้งค่ะ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกา นกพระภูมิบาทบุญญาดิเรก เยบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้ก็จบช่วงพิธีถวายพระพรนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้เกียรติทุกท่าน ท่านกรุณานั่งได้แล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ